ไปบาทที่สาม
เออส่วนมันต้องกินแล้วช่วงนี้จ้างมากว่าหน่อยนึงเนาะตรงนั้นก็ยัง
หลวงพ่อ เอาเขากำบ่
กินบ่
อยู่ซื้อกินเปลืองซื้อ
เนี่ยนะ
ช่วงนี้ก็เขามาจากขวดว่าข่อยแม่
เออจะไปกินนี่ยัง
หลวงพ่อเอาเขากำบ่
เป็นไงเกาน้ำเนี่ย
กินยังกินเหล้าไปก็พอแล้วเออจะกินนี่ยัง
กิน
ผมบอกคนข้างกันนะ ไปหน่อยขอคำเดียวเดียว
เอา
แหลมแกงของ
แซ่บ
ได้ไหมจ๊ะ
ก่อนเรามากันเดียว
คนกัน
แซ่บแซ่บ
ให้ผู้ใดเบิ่งแก
ไลฟ์สด
หมูในเฟซหมูในเฟซมึงนี่ล่ะมาบ้านเฮ็ดหยัง
มาเลย
พุ่นน่ะถอนถอนถอน
เป๊ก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 
ถอนเป๊กเป๊กว่าซั่นว่า
เออเป๊กเป๊กแดดร่มลมตกกัน มันหลายโพดเอาเนี่ย
แดดลมลงตก เอา5 บาทเทตั้ง10 บาทเนาะ
10 บาทผมแล้วบอกว่าเอา5 บาทไหมเอาออกเนี่ยขาวๆ
<laughs>
วัดที่ชายมันตายแล้ว
จะไม่เห็นทั้งหมด
เขาไปรู้
ไปชี้เอาความขวางเจ้าน้อยๆไปชี้เตี้ยวเองหรอกมันเตี้ยหลายคน
น้องมือ
บ่หูบ่หู
แซ่บบ่
แล้ว
อืม ก็เดี๋ยวแซ่บแซ่บ
ต้องอีบีบ่อีบีกับอีบอกมาอยู่น้ำพญายแม่ใหญ่
ทางนี่แหละ
ปฏิภาณปฏิภาณก็เอา
ปลาแดกไปเอิ้น ม่วงไม่ยังแหวงเมื่อคืนนี่กิน
เอา อ้ำกันอ้ำกันตัว
เอาอ้ำ พุ่นน่ะ
น้องมองอยู่บองเลยมันขึ้นด้วย
กึบ
แซ่บแซ่บ
ถอน ปื้ย
เยี่ยน
คักเต๋อ
แซ่บกว่าจ้างแล้วกูบอกว่าเจ๊ใส่เพิ่นไปเพิ่นเปิด
เยี่ยน
เพื่อบ่ให้เบิด
วันนี้ละ
เฮ้ย
ไม่เบิดดอก
เมื่อพูดว่าเมื่อ
เอาเฮ็ดไม่ก็ได้
เฮ็ดไว้ก็ได้
ว่า นี่มันเป็นของตัวเองเนี่ย
ไม่เบิดไม่เบิด มันบ่ได้หยำมันกินเบิดอยู่
ของไม่แสดงว่าพวกนี้พนะไม่ใหญ่เมื่อร้อย
มันบ่สมมันบ่ได้หยำ
ว่าเขาบอกให้เอาพนะ
นี่ก็
มานะคะกินยำมะม่วง
เออยำมะม่วงเอาเอิ้นท่านผู้ชม
แซ่บนัวค่ะแซ่บนัว
นี่มันเอาบอกเรื่องบอกเรื่อง
ได้ไหมเห็นว่าเนี่ย
ยังมาตัว
เอิ้นหยัง
คือที่เดินมาบอกบอกเรื่องไป
แม่นั่นน่ะข่อยไม่มันเอาไปคืนน่ะ
ยำมะม่วงฝีมือยายเพนจ้ายายเพนเจ้าเก่านะคะยำมะม่วงค่ะอยากกินก็ตามมาค่ะณบ้านน้องเกียใหญ่ซิตี
อื้ ม อ้าวจัดไป
มาเลยจ้า
แน่นอน
น้องปลาพี่ต้าล่ะมันใส่เบิดแล้วเขาก็ไปหาอีก
ไม่ได้กำลังเห็น
ไปคาดเราอีกไปแล้วก็ไปน้องพอดีเขาว่าใจ
แซ่บไหม
พอดีละ
เค็มเด้อพอดีเลย แล้วเค็มเด้ออะไรเนี่ยมันไปเอาอีกกันติมันกัน
เค็มอยู่เค็มอยู่
อืม
เค็มอยู่ แต่ว่ากระแซ่บนะ เค็มอยู่แล้ว
เห็นไพ่คิดเลขนักแล้วก็เลยมากินบักสมก็อีกลงนะ ช่วงว่าช่วงว่า อยากเสีย
ป้าพาย้ายไปเที่ยวนั่นอย่าไปเที่ยว ทุ่งกุลา
โอ้ไม่อยากชวนไปอยู่
ไปหลีน้ำบ่
มีหอดแมงอีนุน
ไปอยู่ ไปอยู่เมื่อไหร่กัน
ทะเลทิศพัดมึงอยู่ไหนที่ทิศพัดทิศพั
โอ้ยอยากบ่ได้
ไม่อยากไปปะ
อาทิตย์พัดเอิ้นทิศพัดแหม่
ผมกำลังไปกันแตกทั่วๆอยู่แถวเนี้ย
ที่พัดใดพี่ไอ้หมูมึงได้น่ะ
อ่ะ ใส่ทิศพัด
ฮะ
ทิศพัดกับเมียได้นั่น เอามาหัดไปแล้วเพิ่นเมืองอยู่หัดเพิ่นไปแล้ว
โอ้อันนั้นน่ะ หมูรับไปแบบ
มีหอดแมงอีนุนจ้าแมงอีนุนใหญ่ <laughs> แมงอีนุนใหญ่
แม่งอีมันจะไปต้ม โอ้มาตั้งหัว
เอาบ่ขัวกระซังแล้วเนาะเฮาสิขัวอยู่
เดินสดๆเรียน
นี่ถุงนี้40 บาท
เดี๋ยวสด
แมงอีนุน
เออ
ตั้งว่ากัน ย้ายกับสี่ร้อยจัง
แมงอีนุนเด้อ
ไปอยู่เขาว่าซื้ออยู่
เจ้ามองเอาเพื่อแก่
มก อันมกนึงแล้วก็ใส่พอออกมา
แล้วก็ ยำมะม่วงปุ่นกำลัง
กิน
ไปอยู่ทำ
แกแรงแต่ว่า
ไปอยู่
ฮะ
ซื้อห้องหมก
นี่ข่อยคืออยากเรื่องข่อยก็คืออยากว่าม่วง
ยำกำลังฝานอีกแล้วบักม่วงบ่พอ
ซื้อห้องหมกอยู่
นี่ลาคอยมก
ถอน
เขาตู้ไทยแล้วไทยเขาตู้นี้เลยเขาบอกพริกน้อยไทย
<laughs> ถอน ถอนจังสี่มันต้องถอน จังสี่มันต้องถอน
นี่ละแนวแก้มบักม่วงนี่ละ
นี่มันแก้มบักม่วง เป็นไร
ผู้หนึ่งฝานผู้หนึ่งย้ำอยู่นี่ละ
นี่ จังสี่มันต้องถอน
โอ้
พอแล้วมันกระท่วง
ผู้ใด
เอาผู้ใดเฮาไล่โสดเพื่อน
โอ
กันนี่ล่ะ
้ ย
เอาไปยังอีกล่ะ
บอกกันเลยตี
เอา
โอ้แม่
แม่นหยัง
เป็นคนเบิ่งเตี้ย
เฮาไล่สดซื่อๆเอาสิเป็นหยังหมู่เฮากับมึงอยู่ในนี่ล่ะหมู่พวกก็ได้
ไล่ก็เป็นคนเบิ่ง
กำลังขูด
กำลังขูดพุ่นน่ะโอ้
งองแงง กำลังขูดงองแงง
พุ่นน่ะ มึงเด้อนี่ล่ะบ้านเฮาก็ม่วนๆจังซี่ล่ะ หน้าบักม่วงเนาะ บักม่วงใหญ่ติน่ะแม่
ม่วงใหญ่ว่ะ
บักม่วงใหญ่
ม่วงไงไทยเอิ้นม่วง
บักม่วงแก้วเขา
ม่วงใหญ่
แก้ว
เอิ้นธรรมดาเฮาแม่
แต่ว่าหน่วยน้อยว่ะ
บักม่วงแก้ว
ตัว บักม่วงธรรมดาเฮาแต่เก่าน่ะนั่นคือต้นมีแบบ
ไทยเอิ้นม่วงแก้ว ม่วงไงบ้านเฮานั่นล่ะ
สูไอ้หน้าบ้าน
เออบักม่วง
บ้านเฮาเอิ้นม่วง
ม่วงเก่าเฮาม่วงเก่าเฮา
แก้ว
แต่ว่าไทยเอิ้นม่วงแก้ว
โอ้ลุงลุงอีลุงน่ะเอาขึ้นอยู่หั่นลุง
มันรถเพื่อน มันรถเพื่อนไปเกี่ยวติดอยู่
โอ้ยเสียงน้องมัด
จวดจวด
มา
มันที่ว่าเสียงน้องมัดปิดประตู
ลงมาปิดสูง
นั่นบ่
จวด
ตู้เย็น
ลูกสอนฉันรถตัวเรื่องเขาสิเบิ่ง
บ่เสียงน้องมัดปิดประตูตู้เย็น
ลงมาไปปิด
มันตัวมันสิโป้เด้มันแก่ ที่ตู้เย็นเนาะเขาสิไปกินเนี่ย
พัง
ไว้มันนั่นดึงมันงึบนี่ลุงมันเฮ็ดเป็นตาห่างตัว
บุคคลหน่อยๆเนาะมันถึงอันตู้เย็นนี่มันถูกเด้
ยายมาซีเรียสไว้ไปเด้อ
ตู้เย็นใหญ่อ่ะ
สองประตู
บ่ได้มันจังจัง
เห็นปะ เห็นปะ
เห็นนะเว้ยเนาะ
เห็นแล้วไหมนะ
จะไปกันหมดเดียว
เราหลวงพ่อเพิ่นเห็นอยู่
อ๋อ
อุ้ยแต่มัน
ล้างมาอย่างเดียวถิ่มว่านี่แม่
ยังบ่เนี่ย
หยัง
ของม่วง
เป็นไรว่าอย่างดี
ไม่แน่นั่นน่ะ
ล้างมาอย่างเดียว
โอ้ว่าสิไปต้มอึ่งป่นกินกับลวกดอกกระเจียวมันสิได้เฮ็ดบ่
ไม่ใช่เพี้ยนดอกเดียวตันท่านที่กินเก่ง
โอ้ปนอึงแซ่บอยู่เลยปนอึง
บ่
ข้อยก็ว่าสิป่นกิน
ว่าอะไร
เจ้าไปหาเก็บอยู่โค
กับ
ปนอึงกับแมงกินุน
กวันขามเด้อ ไป
โอ๊ย
ขาดใจ
สิทันเขาสิ
นี่มันเรา
มาหายากแต่ดอกกระเจียว
สิทันเขาสิ
โคกวันขามแม่
เว้านั่นล่ะบ่ทันคนดอก
เขาอยู่เรา
เออ
เอ้ยเขาเบื่อวะบ่ยังดอกโย่
บ่